เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ ให้เกียรติ เข้ามารับชม ทักทาย หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาขายเข้ามาจำหน่าย หลายท่านก็รับซื้อเอาไว้นะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับแล้วก็อีกหลายท่านที่ครูโด่งปฏิเสธไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจเนาะเพราะว่าด้วยปัจจัยต่างๆนะครับที่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยครูโด่งรับซื้อจริงไหมหรือว่าครูโด่ง ยังไง คืออย่างที่บอกนะครับช่องครูโด่ง Coin เป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ แต่หลายๆ ครั้งเราก็ประกาศรับซื้อเหรียญเพื่อใช้ในการสะสมปัจจุบันยังไม่ได้ซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อนะครับเรายังมีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรอยู่ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่ก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเป็นกระแส แรงมาอยู่โดยตลอดนะครับ ต้องบอกว่าเล่นกันหลักหมื่นบาท ช่วงนี้หลักหมื่นบาทนี่ก็โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับโดยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้ามาพูดถึงเหรียญนี้นะครับครูโด่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกหนึ่งครั้ง เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ครูโด่งนำมาเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเหรียญ5บาท และเหรียญ10บาทเหรียญ5บาทที่ครูโด่งนำมาให้ดูนะครับ เนี่ยใครเห็นแบบนี้นะครับหรือว่าเหรียญ10บาทเนี่ยใครเห็นแบบเนี้ย มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมาขายมาจำหน่ายเยอะมากนะครับ เยอะมากเนี่ยเหรียญลักษณะเนี้ยเยอะมากเลยทั้งเหรียญ10บาทเหรียญ5บาท เหรียญ5บาทแบบนี้เราจะเจอเหรียญกลมเยอะนะครับแล้วก็เหรียญ10บาทจะเจอเหรียญกลมเยอะ แล้วก็เหรียญที่เป็นแบบเนี้ย เนี่ยเหรียญแบบนี้จะไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะครับหลายคนก็แจ้งว่าเป็นเหรียญปั๊มไม่ติด อะไรบ้างเยอะแยะมากมายก็ไม่ว่ากัน เหรียญแบบนี้ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี่นะครับ แบบนี้ ต้องบอกว่า เป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน หลายคนไม่รู้นะครับบางคนไปซื้อมานู่น500 600อย่าว่าแต่คนอื่นเลยเนี่ยไอเหรียญกลมๆแบบเนี้ยไอตอนครูโด่งเข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมใหม่ๆอ่ะ ครูโด่งก็ซื้อมาเหรียญหนึ่ง500 บาทนะครับ550รวมส่งด้วย พอมาเราเข้ามาศึกษาจริงๆโอ้โหกลายเป็น เหรียญชำรุดจากการใช้งานไอคนได้เงินไปก็ฟุกไปเลยแต่ว่ามันได้ทีเดียวเท่านั้นแหละ เนี่ยก่อนที่ครูโด่งจะเข้ามาสู่วงการนักสะสมมันก็โดนมาเยอะเหมือนกัน เนี่ยเหรียญแบบนี้หลายคนบอกว่าเป็นเหรียญตกเครื่องซักผ้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ถามว่าครูโด่งเห็นเนี่ยเคยเห็นในเครื่องซักผ้าไหมเคยนะครับเพื่อนครูโด่งนี่เป็น เปิดร้านไอ้ปั่นผ้า24ชั่วโมงอ่ะ เนี่ย ก็ได้มาเนี่ยแบบนี้เขาเอามาให้ดูโหนอโดนส่วนเหรียญแบบนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น2เหรียญนี้ครูโด่งขออนุญาตปฏิเสธนะครับผม โอเคนะ ทีนี้มาวกกลับถึงเหรียญที่เรากำลังจะมาพูดกันวันนี้นะครับซึ่งเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหกระแสแรงไม่หายแล้วคนตามหาไม่ใช่คนที่เป็นพ่อค้าอย่างเดียวนะครับนักสะสมก็ตามหาถามว่าครูโด่งอยากได้ไหมครูโด่งก็อยากได้โอ้โหแต่ราคามันจะสูงเกินสิ่งที่เรานะสิเพราะว่าคนที่กล้าซื้อเขาซื้อไปก็เพื่อขายต่อ ซื้อไปขายต่อเขาก็ได้กำไรเนาะแต่ว่าของครูโด่งซื้อมาก็เพื่อใช้ในการเก็บสะสมเพราะฉะนั้นเงินบางครั้งเงินมันจะจม แต่ว่าคนที่เป็นพ่อค้าซื้อมาเขาก็ขายต่อเช่นเขาประกาศรับซื้อ 20,000 เขาเอาไปขาย 40,000 หรือว่า 30,000 เนี่ยเขาได้กำไรแน่นอนแต่เราไม่ใช่ลักษณะนั้นไง อ่ะเดี๋ยวกลับเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ2 บาทสีทอง ฟังให้ดีดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ2 บาทสีทองปีพุทธศักราช 2550 สีทองนะครับเน้นย้ำเหรียญ ปี 2550 ที่เป็นสีทองเหลืองหลายคนนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมอาจจะเห็นนะครับว่าเหรียญ ปี 2550 ที่เจอ 99.9999% เป็นสีเงิน แต่มีการค้นพบค้นเจอและประกาศรับซื้อของร้านใหญ่ๆระดับประเทศ กระโดดขึ้นมา 20,000 ถึง 30,000 บาทนั่นก็คือเหรียญ10เหรียญ ขอประทานโทษ เหรียญ2 บาท สีทองปี 2550 จะพูดปี 50 เนี่ยไม่พูดปี 10 ปี 50 นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญกษาปณ์เยอะๆ เหรียญทองเหลืองเยอะๆ ยังไม่ช้านะครับ เบื้องต้นอย่ารีบใช้ พลิกมาดูด้านหลังถ้าไปเจอปีพุทธศักราช 2550 ชีวิตเราเปลี่ยนได้เลยนะ เล่นกันนี่หลักหมื่นบาทอะครูโด่งเชื่อนะครับ ถ้าเกิดไปเจอปี 2550 ที่เป็นสีทองเหลืองอะ 15,000 บาทนี่ยังถูกเลย 20,000 เนี่ย อาจจะอยู่ประมาณนี้ สวยๆอาจจะถึง 30,000 บาท ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองดูว่า เหรียญแบบนี้อาจจะมีอยู่ในมือเราหรือเปล่าลองแกะกระปุกออมสินดูนะครับครูโด่งเห็นโอ้ยราคามัน กระโดดขึ้นเยอะมากเลย พูดง่ายคือเป็น หมื่นเท่าตัว หมื่นเท่าตัวเลยครับ คลิปนี้ EP นี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์อ้อสุดท้ายนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ ฝุ่น PM 2.5 เยอะมากนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนี่โหเต็มหมดของครูโด่งอยู่ปริมณฑลนี่ก็ ออกจากบ้านก็ต้องสวมแมส ดูแลสุขภาพนะครับไม่มีใครดูแลสุขภาพเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเองโดยหลักปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ